ครับต้องแนะนำตัวไหมครับ
อย่าพูดเลยอย่าพูดเลย โอเคค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เนทวันนี้มาร่วมงาน Johnnie Walker ค่ะ
ครับผมก็จริงๆจะบอกว่าวันนี้ก็เหมือนกับว่าได้มา เป็นตัวแทน congratulation นะครับผมก็จะบอกว่ายินดีด้วยเพราะว่าจริงๆแอบเห็นมาว่าแบบพี่เขาได้ co การออกแบบเหมือนกับเป็น represent การเป็นความไทยเป็นไทยมากขึ้นครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบจริง ๆ ก็อยากแอบประมูลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องหนึ่งทุ่มใช่ไหมครับผมใช่เพราะว่าจริงๆแต่ค่อนข้างน่าจะสูงอยู่ราคา
สักเท่าไหร่ดี
เห็นพี่เขากระซิบมาบอกว่าเริ่มต้นที่50,000ผมก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมไปทำงานต่อดีกว่า
อย่างนั้นเลยเหรอไม่พี่เนทไม่ลองสักหน่อยลองดู
ครับผมเพราะว่า ไม่เป็นไรครับเพราะช่วงนี้เก็บเงินสร้างห้องแมวอยู่ครับผมใช่ครับ
เก็บเงินสร้างห้องแมวรู้ว่าเก็บเงินจะไปขอใคร
ไม่ครับยังครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องเก็บเงิน เพื่อที่จะเลี้ยงแมวแล้วก็ให้คนนั้นมาช่วยเลี้ยงด้วยครับ
อ๋ออ่ะให้พี่เนทอวยพรให้จอห์นนี่วอลเกอร์เลยค่ะ 100 ปีในไทย
ครับ ครับผม ครับผมก็ขออวยพรให้จอห์นนี่วอลเกอร์นะครับผมก็100 ปีแล้วจริงๆจะบอกว่าเราก็เห็นตั้งแต่เด็กแล้วไงครับผมเพราะว่าเราด้วยความที่เราโตมาแล้วเราก็เคยเห็นแบรนด์นี้มาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่ายินดีด้วยนะครับผม100 ปีแล้วก็ขอให้ อยู่คู่กับประเทศไทยอยู่กับคนไทยไปเรื่อยๆนะครับผม100 ปี200 ปีไปเรื่อยๆจนเรื่อยๆเลยครับผมขายดิบขายดีด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
ครับผม
โปรเจกต์ห้องแมว
โปรเจกต์ห้องแมวเหรอครับโปรเจกต์ห้องแมวจริงๆ ตอนนี้ถึงขั้นใกล้เสร็จแล้วครับผมกั้นแมวอยู่ครับ ก็คือกั้นห้องแมวระหว่างห้องแมวกับห้องครัวเราเสร็จแล้วครับผมเหลือเตรียมเฟอร์นิเจอร์เข้าไปครับผม
เราทุ่มงบไปเท่าไหร่รอบนี้พี่เนท
จริงๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าแอบกระซิบขอพ่อแม่ด้วยว่าเอ้ย แม่กับพ่อครับช่วยแบบช่วยสมทบทุนให้กับชูชูดอลล่าหน่อยใช่ครับ
ได้สมมติทุนมาเยอะไหม
ได้เยอะเลยครับผมเพราะว่าจริงๆพ่อแม่ก็เอ็นดูชูชูดอลล่าด้วยแล้วก็เขาก็อยากให้ห้องเราไม่ค่อยมีขนแมวด้วยครับผมเพราะส่วนตัวผมก็แพ้ขนแมวเหมือนกันครับผม
แพ้แต่ก็รักเนอะ
รักครับผมแพ้ก็รักพร้อมสู้ตลอดครับผม
เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราแบบเราคือจะมีการทำ vlog เปิดห้องแมวโชว์เป็นแฟนไหม
มีครับมีแน่นอนเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็น เพราะว่าผมก็ถ้าห้องแมวเสร็จก็ผมก็อาจจะแบบไปไลฟ์โชว์บ้าง หรือว่าไปถ่ายรูปให้พี่ได้เห็นแน่นอนครับผมเพราะว่าอีกหน่อยแมวจะอยู่ในห้องนั้นแหละครับผมแต่ก็เอาออกมาด้วยใช่ครับผม
ล่าสุดเพิ่งกลับมาจากไปทริปทำบุญมา
ใช่ครับผม ก็จริงๆทริปทำบุญนะจริงๆเป็นของที่บ้านครับผมเพราะว่าจริงๆที่บ้านจะทำแบบนั้นทุกปีครับผมเพราะจริงๆเป็นวัน สวรรคตของพระนารายณ์ครับผมแล้วก็ที่บ้านก็ผูกพันกับสถานที่นั้นตั้งแต่ น้องชายเด็กครับผมก็เลยรู้สึกว่า ทำพิธีตลอดทุกปี ก็เลยรู้สึกว่าพ่อแม่ก็ชวนผมตั้งแต่เด็กเอ้ยตั้งแต่ตอนอยู่ค่ายดูมันดิแล้วนะครับเหมือนกับอยากให้แบบพี่ๆในดูมันดิไปด้วยอย่างนี้ แต่ว่าคิวค่อนข้างยากก็เลยรู้สึกว่าโอเค ปีนี้เราว่างเราก็เลยรู้สึกว่า ชวนน้องเจเจ แล้วก็พี่แต่งหน้าทำผมแล้วก็ AR ไปครับผมใช่
แล้วทำไมมันมีน้องเจเจแล้วแบบ
ก็เพราะว่า
สะดุดเลยเหรอ
ไม่คือจริงๆเนี่ยเจเจอ่ะคือเหมือนกับอยู่กับผมตั้งแต่ตอนวันเกิดแล้วครับผมก่อนวันเกิดแล้วช่วงตอนที่ผม ถ่ายไวเป้อะไรที่น้องก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่7 8 9แล้วก็ไปลพบุรีด้วยกันใช่ครับผมไปทำบุญด้วยกันเพราะว่าเรามีเวิร์กช็อปด้วยกันด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างคะไปทำบุญมีทริปรอบนี้มีน้อง
ครับผมจริง ๆก็
ไปด้วย
แอบเขินเพราะจริงๆเราก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนกับพ่อแม่ก็มีคนนอกมาด้วยอย่างเช่นน้องเจเจหรือว่าพี่เคอร์พี่กี้พี่กิ่งครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ แนะนำตัวลำบากเราก็ไม่ชิน
แนะนำว่าไง
แนะนำว่าเออนี่น้องเจเจนะครับอย่างนี้แล้วก็พี่กี้พี่กิ่งพี่เคอร์อย่างนี้ต้องพ่วงคนอื่นไปด้วยเขินครับ
ทำไมเราถึงต้องพ่วงคนอื่น
เพราะอยากให้ทุกคนได้ไปทำบุญด้วยกันไงครับ
อ๋อ
ใช่ผมแต่ enjoy ครับผมเพราะว่าจริงๆวันเกิดปีนี้ก็คือมีความสุขมากครับผม
แต่เห็นในโซเชียลนี่คือพี่สาวคุณอยู่ห่างๆตลอด
อยู่ห่างๆเพราะว่าเขาก็แบบเขาก็เหมือนกับไปเป็นเพื่อนแล้วกันไปทำบุญเพื่อนครับผม
แต่ว่าน้องเนี่ยอยู่กับคุณตลอด
น้องก็คือเอาจริงๆตัวผมกับน้องก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าคือจริงๆเราก็ concern ว่าแบบเอ้ยคนจะมองยังไงอย่างนี้ใช่ครับผมใช่จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเราก็ไปทำบุญปกติอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับผม
อ่ะอย่างที่เนทพูดเรื่องเวิร์กช็อป
ครับ
มันไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเวิร์กช็อปตัวนี้ยังเป็นเวิร์กช็อปของการแสดงปกติครับผมยังไม่ถึงขั้นเป็นเวิร์กช็อปของเธอครับผมเป็นการที่ up skill
ปรับจูนเข้าหากันด้วยหรือเปล่า
ใช่ ปรับจูนเข้าหากันอย่างเช่นตัวผมเองกับน้องเจเจด้วยความการแสดงยังไงเพราะว่าจริงๆตัวผมกับเจเจยังไม่เคยร่วมแสดงด้วยกันครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนเวิร์กช็อปจริงๆไม่ใช่มีแค่ผมกับเจเจนะครับผมยังมีพี่ๆคนอื่นด้วยตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมเพราะว่ามี gen 4 gen 3ด้วยครับผมที่เหมือนกับ มาทำความรู้จักก็มาเรียน acting ด้วยกันครับผม
เรียกว่าน้องพี่เดนนี่แบบว่าได้คุกคีกับน้อง gen 3เยอะมากเลยหรือเปล่า
จริงๆใช่ครับผมด้วยความที่ผมเป็นคนที่สนิทกับคนง่ายด้วยครับผมแล้วก็เราก็เอ็นดูทั้ง gen 3 gen 4ด้วยครับผมเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่ แคร์คนที่มาใหม่เพราะเราไม่รู้ว่าแบบน้องเขาจะมีเพื่อนไหมหรืออย่างเงี้ยครับผมใช่แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องแคร์อีกคนนึงมากกว่าอยู่แล้วครับผม
คนหนึ่งคือหมายถึงใคร
พี่ไงครับ
อ๋อ เฮ้ยพี่เกี่ยวอะไรด้วยพี่ไม่เกี่ยวไง
ไม่เพราะจริงๆเราก็ต้องแคร์เขาเป็นพิเศษเพราะว่าด้วยความที่เขาก็เป็นเด็กใหม่ gen 4ใช่ไหมครับผมแล้วก็รู้สึกว่าการปรับตัวอย่างนี้มันอาจจะยากยากนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเออแบบคอย support แล้วก็ take care เขาอยู่ครับ
ล่าสุดก็วันเกิดน้องคุณก็ไปอยู่ร่วมด้วย
ใช่เอาจริงๆป่ะครับจริง ๆ ตอนแรกอ่ะเราอะอยากไปอยู่แล้ววันเกิดน้องที่ผ่านมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็อยากไปแบบเออ support น้องอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่า จะไปได้ไหมเพราะเราก็เกรงใจทั้งแบบแฟนคลับน้องก็ คนอื่นๆด้วยอย่างเช่นพี่เคอร์ไปวันนั้นพี่เคอร์ไปเราก็แบบกลัวแบบกลัวพี่เคอร์ว่าแบบเออแบบ วันเกิดน้องจะไปทำไมอย่างเงี้ยพอแบบคุยๆแล้วพี่ก็บอกเฮ้ยไปได้ดิไปเซอร์ไพรส์น้องอย่างเงี้ยผมก็ไปเลยครับผมวันนั้นก็ไปแบบเซอร์เซอร์ไม่ได้แบบเซอร์เซอร์เลยครับผมไม่ได้แต่งหน้าทำผมเลยเบา
แล้วได้มีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหม
ๆผมให้ของขวัญเป็นเสื้อครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า เราด้วยความที่เราเพิ่งรู้จักกันแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าน้องอยากได้อะไรแล้วก็รู้สึกว่าเสื้อเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่น้องได้ใส่ มากที่สุดครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นแบบพวกแบบ ราคาแพงอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากที่จะให้อยากให้อะไรที่แบบเรารู้สึกว่าแบบน้องจับต้องได้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราให้สิ่งที่แบบโอ๊ยมันดูมีมูลค่าอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าน้องอาจจะแบบ เกรงใจครับผมใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าค่อยๆให้สิ่งที่แบบจับต้องได้ดีกว่าครับผม
เพราะว่าเขาก็ได้ใช้ด้วย
ใช่ครับผม
อะอย่างพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับผมที่
วันเกิดแล้วใช่ไหมคะอย่างนี้ต้อง happy birthday หรือเปล่า
เอาจริงๆเอาจริงๆมันเกิดมาแล
จริงๆวันเกิดผ่านไปแล้วเมื่อวันที่ 8แต่ว่าพรุ่งนี้จะแบบ
้วครับผม
ได้ไปทำ
ใช่ครับพี่
กิจกรรมกับแฟน
ใช่พรุ่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกับพี่แฟนคลับครับผมเพราะว่าจริงๆวันนี้ตอนเช้าผมก็ไปซื้อของมาครับผมไปซื้อของเตรียมของมาแล้วแล้วก็ส่งไปให้ทางมูลนิธิเรียบร้อยแล้วครับผมก็พรุ่งนี้เรียนเชิญนะครับผมก็ใครที่สะดวกหรือว่างหรืออยู่แถวนั้นก็มาหาในกันได้นะครับผมที่ ปากเกร็ดครับผมแต่ว่าสถานที่ไหนก็ฝากไป
ตามมาดูกันดิ
ติดตามนะครับผมใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆนั่นแหละครับผมก็อยากไปให้อยากให้ทุกคนได้มาแล้วก็ร่วมบริจาคกันครับผมใช่ตอนนี้ก็ยังรับเงินบริจาคอยู่นะครับผม ก็ทยอยซื้อของแล้วก็มีไอติมด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเตรียมไอติมแล้วก็กับข้าวให้พี่ๆทุกคนด้วยครับผมเพราะกลัวหิวใช่ครับผม
เรียกได้ว่าคราวนี้ก็เรียกได้ว่าทำบุญใหญ่หรือเปล่า
จริง ๆ ก็ทำบุญใหญ่ครับผมเพราะว่าจริง ๆ วันเกิดด้วยครับผมแต่จริงๆเป็นคนที่ทำบุญเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมใช่แต่ว่าครั้งนี้ก็จริง ๆ เลือกนาน เพราะว่าปีที่แล้วเป็นที่วัดครับผมปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจัดที่แบบค่อนข้างที่จะแตกต่างนิดนึงใช่ครับ
คาดหวังไหมว่าพรุ่งนี้จะมีใครมา happy birthday เราบ้าง
จริง ๆ ไม่ได้คาดหวังครับผมเพราะว่าคุยกับน้องแล้วน้องมี
พี่หมายถึงยิมอะประมาณ
อ๋อ
หยอกเล่นนี่เอง
เอ๊ะ ยิมเหรอไม่เอ๊ะยิมเขาไปญี่ปุ่น
เออ
แต่ว่าส่วนน้องคนนั้นน้องเจเจอ่ะคือคุยกันอยู่แล้วเพราะน้องเอาจริงๆน้องก็คงแบบกลัวว่าผมคิดมากแหละเพราะว่าน้องก็ถามว่าแบบเออพี่เนท ผมอะงานพี่กี่โมงอะไรอย่างงี้เพราะว่าผมว่ามีถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยนี่ก็บอกเออเวลานี้นะ แต่น้องก็ติดถ่ายซีรีส์ของอีกเรื่องหนึ่งอยู่ครับผมก็เลยแบบไม่เป็นไรครับผมใช่เพราะว่าเอาจริงๆเราเพิ่งแยกกันวันนี้เองเพราะว่าเหมือนกับต่างคนต่างแบบ
อันนี้คือเล่าให้ฟังหรือว่าขิงให้ฟังพี่
ทำธุระอะไรเงี้ย ถ้าถามอีกก็ขิงให้ฟังก็ได้ครับผมว่าอยู่ด้วยกันหลายวันติดแล้วครับผมใช่
เออโอเค
ใช่ครับ
คาดหวังไหมว่าแบบเราจะได้ของขวัญวันเกิดจากเขาบ้าง
จริงๆเอาจริงๆตอนแรกคาดหวัง แต่พอได้ของขวัญแล้วคือไม่คาดหวังนะครับผม
ได้แล้วเหรอ
ไม่แล้วเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์กับเอเลี่ยน อันนั้นคือของขวัญพี่ อันนั้นคือของขวัญคือที่น้องไห่ลงอันนั้นคือของขวัญคือด้วยความที่ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้คาดหวังเพราะผมรู้สึกว่าการที่น้องเซอร์ไพรส์ที่กองมันก็เซอร์ไพรส์กับสำหรับผมแล้ว แล้วก็การที่น้องเหมือนกับไปเก็บโปรเจกต์ให้อย่างเงี้ยแล้วก็วันเกิดก็น้องก็เซอร์ไพรส์เป็น ของขวัญปุ๊บก็อะไรมันเป็นเสื้อไดโนเสาร์กับเอเลี่ยนอย่างเงี้ยก็ความน้องครับผมแต่ก็โอเคเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำอะไรเป็นอย่างนั้นมาก่อนแล้วก็พอไม่ทำก็กลัวแบบเฮ้ยเดี๋ยวน้องงอนอีกอะก็ใส่เป็นเพื่อนแล้วจะบอกว่าชุดนั้นใส่ยากมาก ใช่ก็แบบให้ ให้น้องชายมาช่วยด้วยมาช่วยแต่งแล้วก็มีเจเจใส่เป็นเพื่อนครับผม
เป็นยังไงบ้างใส่แล้ว
ก็ตามนั้นเลยครับผมเหมือนอารมณ์แบบ ก็คงน่ารักนะครับผมตามภาษาน้อง
เขาอาจจะมองว่าเราน่ารักไงเลยอยากให้เราแบบว่าน่ารักไปกับเขา
ก็คงอย่างนั้นปีหน้าเดี๋ยวเจอเลยของขวัญน่ารักไม่แพ้กันแน่นอน
อ๋อ
ครับ
อ่ะแล้วเราเนี่ยจะได้แบบว่าเริ่ม ความคืบหน้าของเธอเมื่อไหร่
พบเธอเมื่อไหร่จริงๆต้องบอกว่าพบเธอค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันยากในที่นี้ทุกคนก็น่าจะลุ้นคู่รองเหมือนกันตัวผมเองก็ลุ้นเหมือนกันแล้วก็ยังอยู่ในการเจรจาอยู่ครับผมแล้วก็จริงๆโปรเจกต์ยังไงก็ปีหน้าแน่นอนครับผมแล้วก็แต่การเวิร์กช็อปเราก็อย่างที่บอกครับผมตัวผมเองแล้วก็ตัวน้องเองก็มีการเวิร์กช็อป acting โดยรวมก่อนเหมือนกับปรับพื้นฐานแล้วก็ตัวผมเองกับตัวน้องเองก็ตามเก็บ หนังผลงานที่ทำอยู่ครับผมแล้วก็โปรเจกต์พบเธอจริงๆน่าจะปีหน้าแล้วก็รอลุ้นกันว่าคู่รองจะเป็นใครครับผมส่วนเวิร์กช็อปก็อย่างที่บอกก็น่าจะ เร็วๆนี้แหละครับผมสำหรับพบเธอครับผม
เอาไว้เป้เมื่อไหร่จะได้ดู
ไวเป้งตามที่พี่พศบอกก็น่าจะ31 ตุลาครับผมใช่คงไม่น่าเปลี่ยนแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้พี่พศเร่งถ่ายให้จบแล้วใช่ครับผม
เรียกว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูไว้เป้ก่อนเนาะแล้วก็พวกเธอรอลุ้นกัน
ใช่ครับผมจริงๆจะได้ดู Zomvivor แล้วก็ไวเป้งก่อนแน่นอนครับผมใช่ครับผม
โอเคขอบคุณพี่เนทมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปอินเสิร์ต
ครับผม ครับ เจ็บ มันเจ็บปาก ยิ้มยังไม่ได้ครับโดนอุบิเหตุในไวเป้งมาโดนต่อยมาครับ
ไม่ได้วิดีโอใช่